ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเร่งแก้ปัญหาปุ๋ยแพงปุ๋ยขาดแคลน อลงกรณ์พลบุตรเจรจารัสเซียซื้อปุ๋ยราคามิตรภาพคืบหน้า พร้อมดึงธกส.อตก.ร่วมโครงการ นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มอบนโยบายให้เร่งช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อแก้ไขปัญหาปุ๋ยแพงและปุ๋ยขาดแคลนจากผลกระทบของสงครามรัสเซียยูเครนและปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงได้พบหารือกับนิโคไลเชอร์เยฟที่ปรึกษาสำนักงานผู้แทนการค้ารัสเซียประจำประเทศไทย วิตาลีคิเซเลฟประธานหอการค้าไทยรัสเซีย ดร.ยงยุทธสารสมบัตินายกสมาคมส่งเสริมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทยรัสเซีย ดร.อนัทชัยรัตกุลคณะทำงานที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ และดร.วนิดากำเนิดเพชร ผู้อำนวยการสำนักการเกษตรต่างประเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เกี่ยวกับการนำเข้าปุ๋ยเคมีจากรัสเซียเพิ่มขึ้นในราคามิตรภาพ ซึ่งจากการหารือรอบแรกผู้แทนการค้ารัสเซียยืนยันว่า รัสเซียกับไทยมีความสัมพันธ์กันมากว่า100 ปี จึงเห็นด้วยในหลักการที่จะขายปุ๋ยให้ไทยในราคาพิเศษ นายอลงกรณ์พลบุตรกล่าวว่า ยังมีเรื่องต้องหารือเกี่ยวกับรูปแบบการนำเข้า จะใช้โมเดลการนำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียในราคามิตรภาพ โดยสถาบันเกษตรกรหรืออตก.และจำหน่ายสู่เกษตรกรโดยตรง หรือจะเป็นแบบซาอุดิอาระเบียโมเดล คือภาครัฐตกลงกันเรื่องราคามิตรภาพและมอบหมายเอกชนผู้ส่งออกนำเข้าของทั้งสองประเทศไปเจรจากัน อย่างไรก็ตามยังมีประเด็นต้นทุนการขนส่ง และเรื่องระวางที่เพิ่มขึ้นจากการขนส่งปุ๋ยทางรถไฟมาลงเรือที่เมืองท่าวลาดิวอสต็อกทางฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก หรือขนส่งด้วยรถไฟจีนลาวและประเด็นเรื่องสกุลเงินในการชำระค่าปุ๋ย ทั้งนี้ในการประชุมครั้งหน้าจะเชิญผู้แทนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส. องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ตัวแทนสถาบันเกษตรกร สมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์และสมาคมผู้ค้าปุ๋ยร่วมหารือด้วย ประเทศไทยนำเข้าปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศเกือบ 100% กว่า 5 ล้านตัน เป็นมูลค่ากว่า 73,430 ล้านบาทในปี 2564 มากกว่าปี 2563 ถึง 54.1% ส่วนรัสเซียเป็นประเทศที่ส่งออกปุ๋ยเคมีคิดเป็นมูลค่ามากที่สุดในโลกปีละกว่า 200,000 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 12.7% ของมูลค่าการส่งออกทั้งโลก โดยไทยนำเข้าจากรัสเซียเป็นมูลค่า 5,670 ล้านบาทในปีที่แล้ว คิดเป็นสัดส่วนราว 7.7% ของการนำเข้าปุ๋ยเคมีทั้งหมด ช่วงเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ราคาปุ๋ยเคมีทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้น และเมื่อเกิดสงครามรัสเซียยูเครน ยิ่งทำให้ปุ๋ยเคมีมีราคาสูงยิ่งขึ้นไปอีก กระทบต่อต้นทุนของเกษตรกรโดยตรง ก่อนหน้านี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการต่างประเทศ และหอการค้าไทย ได้เจรจาขอซื้อปุ๋ยเคมีราคามิตรภาพจากซาอุดิอาระเบีย จนสามารถตกลงในหลักการ และขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจานำเข้าส่งออกของภาคเอกชนของสองประเทศ
กระต่ายน้อยคอยเตือนใจให้ปลอดภัยกันทุกคน ทางม้าลายข้างหน้า คือชีวิตอันมีค่าต่อผู้คนอีกมากมาย โปรดขับรถด้วยหัวใจมองทางม้าลาย กระต่ายน้อย
แฮปวีคืออะไร ทำไมต้องแมกนีเซียม แฮปวีเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าแมกนีเซียมแอนไทเซนส์ที่วิจัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมามากกว่า 20 ปี โดยที่แมกนีเซียมจะเร่งภูมิคุ้มกันในร่างกายมากกว่า 325 รายการ และใช้เทคโนโลยีแอนไทเซนส์เพื่อให้ไวรัสนั้นอ่อนแรงนั่นเองครับ และปลอดภัยผ่านการยืนยันจากผู้ใช้งานทั่วประเทศ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานนะครับผม หาซื้อแฮปวีได้ที่นี่เพจตลาดเลหลัง สามารถเข้าไปที่เพจและ inbox หาเราได้เลยครับ หรือหากท่านสนใจช่องทางอื่นก็สแกนตรงนี้ได้เลยครับผม เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ตลาดเลหลัง สวัสดีครับ